สวัสดีครับ รีวิวรถตู้ Toyota Liteace ทะเบียน 6 ชกเชย 6705 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Liteace คันเล็กๆ ป้อมๆ น่ารักดีนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล 2C นะครับของ Toyota นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงเล่มหมดนะครับ รถสภาพเซอร์หน่อยนะครับ เอาไว้ใช้งานได้ขนของได้ทำงานได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับ ติดง่ายขับทางไกลได้สบายนะครับ แอร์มีนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับ ตัวถังมีผุบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินสามารถจดใหม่ได้นะครับ พาไปชมดูด้านในนะครับ ด้านในพื้นเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีถุงเสื้อผ้าอยู่นะครับ ขอบคุณพี่จีรศักดิ์อุดมสอนนะครับ ที่เอาเสื้อผ้ามาฝากนะครับ เพียบเลยครับ4ถุง ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ โช้คอัพหลังยังใช้งานได้นะครับ ขนของได้สบายนะครับทำรถแคมป์ก็ได้นะครับ นอนได้นะครับ ลองขับขี่กันดูนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ติดแล้วนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ แอร์เย็นนะครับอ๋อนี่เปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับแอร์เย็นนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ รถขับง่ายขับสบายเลยครับ คันเล็กคล่องตัวเลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยนะครับคันนี้ขับเดินทางไกลได้นะครับขับความเร็วได้ดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับขับออกต่างจังหวัดได้เลยนะครับแอร์เย็นนะครับ คันนี้เป็น 5 เกียร์ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2C เล่นไม่ยากนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Liteace CM-36 คันนี้ คันเล็กกระทัดรัดดีครับ เอาไปแต่งต่อไปทำรถแคมป์เอาไปทำรถค้าขายคุ้มแน่นอนครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ